ป๊อก มาร์กี้พาลูกๆไหว้บรรพบุรุษค่ะณบ้านเก่าตระกูลจิราธิวัฒน์เป็นครอบครัวสุดอีกหนึ่งครอบครัวนะคะที่อบอุ่นมากๆเลยแล้วค่ะซึ่งเป็นคู่รักผู้สืบสกุลเซ็นทรัลอย่างป๊อกและก็มาร์กี้ล่าสุดหอบครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อนพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกกันแบบสองพ่วงด้วยพี่เลี้ยงค่ะงานนี้มีจังหวะที่บุตรทั้งสองมีก้ามียาไม่อยู่ก็ควงกันสวีทหวานสองคนทำเอาชาวเน็ตเองก็ส่งกำลังใจเพียบเห็นแล้วก็แอบลุ้นนะคะว่าลูกเพิ่มน่าจะคึกคืนบันเทิงกว่านี้ละค่ะและแน่นอนว่าในเทศกาลตรุษจีนแบบนี้นะคะบรรดาคนไทยที่มีเชื้อสายจีนเองรวมถึงเซเลบคนดังในวงการบันเทิงไทยเนี่ยก็ลุกขึ้นมาแต่งตัวเป็นอาหมวยอาตีกันเพียบเลยละค่ะเพื่อต้อนรับเทศกาลตรุษจีนนั่นเองนะคะหนึ่งในตระกูลนั้นวันนี้เราจะพาทุกท่านไปติดตามสำหรับครอบครัวของคุณป๊อกและมากกี้แล้วค่ะไปกันแบบอบอุ่นเลยทีเดียวนะคะจะเป็นยังไงวันนี้ทางทีมงานเองเก็บภาพมาฝากกันด้วยเพราะว่าทั้งคู่เดินทางไปยังบ้านเก่าแก่ของตระกูลจิราธิวัฒน์เพื่อไหว้บรรพบุรุษเป็นยังไงมาติดตามรับชมกันค่ะ